สวัสดีตอนเช้าพี่น้องทุกๆท่านนะครับเช้าวันนี้เรามาเฝ้าเดี่ยวด้วยรากฐานแห่งความเชื่อของคริสเตียนชุดที่เจ็ด รู้จักคริสตจักร อี พี ที่แปดสิบสี่คริสตจักรควรจะนมัสการ วันอาทิตย์หรือวันสะบาโต มัทธิวบทที่ยี่สิบแปดข้อที่หนึ่ง กิจการบทที่ยี่สิบข้อที่เจ็ด หนึ่งโครินธ์บทที่สิบหกข้อที่สองเรามาอ่านด้วยกันนะครับ
ภายหลังวันสะบาโต เวลาใกล้รุ่งเช้าวันอาทิตย์ มารีชาวมักดาลา กับมารีอีกคนหนึ่งนั้นมาดูอุโมงค์ ในวันอาทิตย์เมื่อเราประชุมกันทำพิธีหักขนมปัง เปาโลก็กล่าวสั่งสอนเขาทั้งหลาย และเพราะท่านตั้งใจจะจากไปในวันรุ่งขึ้น ท่านจึงกล่าวยืดยาวไปจนถึงเที่ยงคืน ในห้องชั้น ทุกวันต้นสัปดาห์ ให้พวกท่านแต่ละคนแยกเงินออก และสะสมไว้ตามรายได้ เพื่อจะไม่ต้องเก็บเรี่ยไรเมื่อข้าพเจ้ามาถึง
พี่น้องครับคริสเตียนควรจะนมัสการ วันอาทิตย์หรือวันสะบาโต วันสะบาโตก็คือวันเสาร์ของเราในทุกวันนี้ ปัญหาเรื่องนี้ โต้แย้งกันไม่อยู่ เราไม่สามารถที่จะ ให้ผู้ที่นมัสการวันเสาร์กลับมาเป็นนมัสการวันอาทิตย์ แต่วันนี้ผู้ที่นมัสการในวันอาทิตย์กลับไปนมัสการวันเสาร์ ก็มีอยู่เรื่อยๆนะครับ ฉะนั้น เราจะดูเรื่องนี้อย่างไร ว่าควรจะนมัสการวันอาทิตย์หรือนมัสการวันเสาร์ หนึ่ง คณะที่นมัสการวันเสาร์ หรือว่าวันสะบาโตหลักๆคือ หนึ่ง คณะเซเว่นเดย์ สอง คณะพระเยซูคริสต์ แท้ สาม คริสตจักร อื่นๆที่เน้นการฝึก พิธี พิธีกรรมหรือว่าเทศกาลของพันธสัญญาเดิมคริสตจักรอย่างนี้ก็ยิ่งอยู่ก็ยิ่งเยอะขึ้นนะครับ สอง จุดยืน การนมัสการวันสะบาโต หนึ่ง พวกเขา บอกว่าการถือรักษาวันสะบาโตเป็นสัจธรรมที่ล้างยุคล้างสมัย หนึ่ง เพราะ การถือรักษาวันสะบาโต ถูกกำหนดไว้ก่อน สมัยธรรมบัญญัติ ปฐมกาลบทที่สองข้อหนึ่งถึงข้อสาม สอง วันสะบาโตเป็น กำหนดของธรรมบัญญัติ ในอพยพบทที่ยี่สิบข้อที่แปดถึงข้อที่สิบเอ็ด สาม เขาเน้นจุดนี้มาก บอกว่าการถือรักษา วันสะบาโต เป็น สัจธรรมที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง จากข้อนี้ก็ยังมีข้ออื่นๆ อพยพบทที่สามสิบเอ็ดข้อที่สิบหกถึงสิบเจ็ด สอง วันสะบาโต สำแดงถึงการพำนักใน ราชอาณาจักรนิรันดร์ ฮิบรูบทที่สี่ข้อเก้าถึงข้อสิบเอ็ด ฉะนั้น ในพระคัมภีร์ มีวันสะบาโตมีปีสะบาโตและมีปีแห่งความโปรดปราน ก็คือเจ็ด ปีสะบาโต เจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าปีเพิ่มอีกหนึ่งหนึ่งปีปีที่ห้าสิบเป็นปีแห่งความโปรดปราน สาม วันสะบาโตเป็น วันที่คริสตจักรถือรักษามาตลอด แต่มาถึงหลังคริสตศักราชสามร้อยกว่าปี เมื่อ สามร้อยกว่าปีกษัตริย์โรมหรือว่าโรมันคาทอลิก ได้ประชุมตกลงกัน ให้เปลี่ยนแปลง มานมัสการวันอาทิตย์ พี่น้องครับจริงๆแล้วข้อนี้ก็เพราะชาวยิวคริสเตียนยิวกับคริสเตียนต่างชาติมีปัญหา เลยจึงมาหาข้อตกลง สี่ เขาบอกว่าพระเยซูคริสต์และท่านอัครทูตเปาโล ก็เข้าใน ธรรมศาลาเพื่อไปถือรักษาวันสะบาโต ห้า เมื่อพระเยซูคริสต์ เสด็จเข้ามาในโลกนี้ไม่ใช่ทำลายธรรมบัญญัติแต่ทำให้ธรรมบัญญัติสมบูรณ์ ในมัทธิวบทที่ห้าข้อสิบเจ็ดถึงข้อที่สิบแปด ฉะนั้นพวกเขายืนยันว่าเราควรจะถือรักษาธรรมบัญญัติ และทำตาม วันสะบาโต เป็นวันวันนมัสการพระเจ้า สาม จุดยืนที่ นมัสการวันอาทิตย์ หนึ่ง การพำนักในการทรงสร้าง และการพำนักในธรรมบัญญัติไม่สามารถที่จะทำให้เราเข้าสู่การพำนักที่แท้จริง ฉะนั้น เมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จเข้ามาในโลกนี้พระองค์มาเป็นผู้ไถ่ของเรา ที่จะทำให้เราเข้าสู่การพำนักได้ก็เพราะ การไถ่ของพระเยซูคริสต์ มัทธิวบทที่สิบเอ็ดข้อที่ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ฮิบรูบทที่สี่ข้อหนึ่งข้อสองและข้อที่หก ความเชื่อเท่านั้นที่จะทำให้เรา สู่การพำนัก หรือสะบาโตที่แท้จริง ข้อเก้าถึงข้อสิบเอ็ด สอง พระเยซูคริสต์เป็นเจ้าของแห่งวันสะบาโต ฉะนั้น วันสะบาโตเจ้าของวันสะบาโตคือพระเยซูคริสต์ เมื่อพระองค์ได้ทำความรอดสำเร็จ เราควรจะระลึกถึง การฟื้นคืนพระชนชีพและการไถ่ของพระเยซูคริสต์ มัทธิวบทที่สิบสองข้อที่แปด ฉะนั้นในเวลานั้น สาวกของพระองค์หรือพระองค์เอง ก็ได้ฝ่าฝืนทำ วันสะบาโต พระองค์จึงถูกฟ้องร้อง ถึงขั้นจะถูกฆ่า สาม พระเยซูคริสต์และอาจารย์เปาโล ไม่ได้ถือรักษาวันสะบาโตแต่ฉวยโอกาสวันสะบาโตไปนมัสการที่ธรรมศาลา ออก เพื่อไปประกาศกับชาวยิวที่นมัสการในวันสะบาโต อีกครั้งหนึ่งนะครับ พระเยซูคริสต์และอาจารย์เปาโลไม่ได้ไปถือรักษาวันสะบาโต แต่ฉวยโอกาสที่จะไปประกาศกับ ชาวยิวที่นมัสการพระเจ้าในวันสะบาโต ลูกาบทที่สี่ข้อสิบหกถึงยี่สิบเอ็ด พระเยซูคริสต์เข้าไปในที่ธรรมศาลาประกาศตัวว่าตนเองเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงใช้มาเป็นพระเมสสิยา กิจการบทที่สิบสามข้อที่สี่สิบสี่ บทที่สิบหกข้อที่สิบสามถึงสิบห้า สี่ วันฟื้นคืนพระชนชีพของพระเยซูคริสต์เป็นวันที่หนึ่งของต้น สะบาโต หมายความว่าพระเยซูคริสต์ ฟื้นคืนพระชนชีพในวันที่หนึ่งของวันสะบาโตก็คือวันอาทิตย์ของเราเพราะวันสะบาโตคือวันเสาร์ มัทธิวบทที่ยี่สิบแปดข้อที่หนึ่ง ฉะนั้น วันอาทิตย์เป็นวันระลึกและวันเฉลิมฉลอง การฟื้นคืนพระชนชีพของพระเยซูคริสต์ ห้า อาจารย์เปาโล ได้นำ พี่น้องนมัสการในวันอาทิตย์คือวันที่หนึ่งของวันสะบาโต กิจการบทที่ยี่สิบข้อที่เจ็ด หก ในคริสตจักรยุคแรก ทั่วไปก็นมัสการวันอาทิตย์คือวันที่หนึ่งของวันสะบาโต หนึ่งโครินธ์บทที่สิบหกข้อที่สอง เจ็ด อัครทูตยอห์นได้รับการดลใจและเปิดเผย พระธรรมวิวรณ์อยู่วัง วังขององค์พระผู้เป็นเจ้า วิวรณ์บทที่หนึ่งข้อที่สิบอาจารย์ปังคงอธิบายในวังของวังของ วังขององค์พระผู้เป็นเจ้าไปอีกทางหนึ่งก็ได้แต่พี่น้องครับ ในเวลานั้น วันที่พระเยซูคริสต์ฟื้นคืนพระชนชีพเขาเรียกว่าวังขององค์พระผู้เป็นเจ้าคือพระเยซูคริสต์ฟื้นจากความตาย แปด สิ่งที่สำคัญและสำคัญมากๆ ในการประชุมใหญ่ครั้งแรกของกรุงเยรูซาเล็ม ที่ได้พูดถึงว่าอย่าให้ชาวต่างชาติ พี่น้องคริสเตียนต่างชาติเป็นเอกที่หนัก คือหมายความว่าในนั้นไม่ได้กำหนดว่าต้องตัดสุนัต ไม่ได้กำหนดว่าต้องถือวันสะบาโตแต่ให้ถือ สี่อย่าง ให้ถือสี่อย่างนี้ก็พอ ก็คือ การกราบไหว้รูปเคารพ ร่วมประเวณี กิน กินสัตว์ที่ถูกลักคอตายและห้ามกินเลือด พี่น้องครับห้ามกินเลือดก็เป็น ก็เป็นกฎ สัจธรรมที่ล้างยุคล้างสมัย พี่น้องไปเช็คดูดีๆถ้าชัดเจนแล้วไม่อยากกินเลือดอีกครับ พี่น้องครับ อันนี้บันทึกอยู่ในกิจการบทที่สิบห้าข้อสิบถึงข้อสิบเอ็ดข้อที่ยี่สิบข้อที่ยี่สิบแปดและยี่สิบเก้า เก้า ธรรมบัญญัติเป็นเงาพระเยซูคริสต์เป็นตัวจริงเมื่อตัวจริงมาถึง ลุ่งเงาก็พังผงไป โคโลสีบทที่สองข้อสิบสามถึงสิบห้า ข้อที่สิบหกถึงข้อที่สิบเจ็ดข้อที่สิบเจ็ดสำคัญนะครับ สิบ หนึ่งเปโตรบทที่สองข้อห้าข้อเก้า เมื่อสมัยธรรมบัญญัติ มาถึง พันธสัญญาเดิมพันธสัญญาใหม่มาถึงพันธสัญญาเดิมก็ เปลี่ยนแปลงไป เพราะในพันธสัญญาใหม่นี้พวกเราถูกตั้งเป็น ปุโรหิต และถวายเครื่องสัตวบูชาฝ่ายวิญญาณ ฉะนั้น เมื่อพันธสัญญาใหม่มาถึงพันธสัญญาเดิมก็ถูกเปลี่ยนแปลงไป สี่ ในคริสตจักรยุคแรก และหลังจาก สมัยอัครทูตก็คือสมัยปิตาจารย์ ในสมัยปิตาจารย์ก็มีความขัดแย้งเรื่องวันอาทิตย์และวันสะบาโต เนื่องจาก คริสเตียนชาวยิว อยากจะนมัสการวันเสาร์ คริสเตียนต่างชาตินมัสการวันอาทิตย์ก็มีความขัดแย้งและผลสุดท้าย ในคณะ ปิตาจารย์ก็มีความคิดเห็นสองแบบ มีบางส่วนก็บอกว่าควรนมัสการ วันสะบาโต และ ส่วนมากนมัสการวันอาทิตย์ ฉะนั้นจะเอาจุดหนึ่งจุดใดมาแอบอ้างว่าให้เป็นความถูกต้องนั้นก็ไม่เหมาะสม ห้า หลักการของอาจารย์เปาโลในโรมบทที่สิบสี่ข้อห้าข้อหก ผู้ที่ถือวันก็จึงจงถือเพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะ ความเชื่อในการดำเนินชีวิตหรือว่าความเชื่อ แห่งการสู่ความบริสุทธิ์นั้นต่างกัน ฉะนั้นก็เราก็ไม่ว่ากัน สุดท้ายนี้ จะนมัสการวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ไม่ใช่เรื่องสำคัญ แต่สิ่งที่สำคัญคือ ต้องมีหลักสัจธรรม หลักความเชื่อที่เด็ดขาดนั้นต้องชัดเจน ถ้าไม่ชัดเจนในความเชื่อ เราถือวังไหนก็ไม่มีประโยชน์ เพราะ Seven Day ตั้งเดิม พระพุทธพระผู้ไถ่นั้น เขาบอกว่าผู้ที่ช่วยเราแบกบาปนั้น คือซาตาน เพราะแกะตัวนั้นถูกปล่อยให้ ไปในถิ่นทุรกันดารที่ อาซาเซเลอร์ ฉะนั้นจุดนี้มีปัญหาแน่นอน ถ้าไม่เปลี่ยนแปลง และเราล่อด้วยอะไร ถ้าต้องพึ่งอย่างอื่นต้องถือวังสะบาโตถึงจะล่อมีปัญหาแน่นอน ฉะนั้นพี่น้องครับ สิ่งที่สำคัญคือต้องมีหลักความเชื่อที่ถูกต้อง หลังจากนั้นเรายึดหลักการ ลงบทที่สิบสี่ข้อหนึ่งข้อห้าข้อหก เป็นหลักการว่า เราพอใจจะถือวังไหน ก็ถือวังนั้นแต่สิ่งที่สำคัญที่สุด ก็ถือเพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าและต้องตั้งอยู่ในหลักพื้นฐานสัจธรรมที่ถูกต้องถึงจะมีประโยชน์ไม่งั้นจะรักษาอย่างไรก็ไม่มีประโยชน์ ขอพระเจ้าทรงอวยพรครับ